สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระบัวรอบ รุ่นแรกนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นอง วัดทรายขาวปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผม องค์นี้ก็เป็นองค์ที่ได้มาใหม่นะครับ มีซองเดิมด้วยนะครับ อันนี้ได้จาก ลังนะครับใหญ่เลยนะครับผม ลังที่แบบว่าอลังการมากนะครับแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนมือ มาในครั้งแรกเลยนะครับใน เอ่อเป็นสิบปีที่ผ่านมานะครับ พระองค์นี้หาย ไปนะครับตั้งแต่ยุคที่ช่วงจองกันเลยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าออกมาเนี่ยแพงมากกว่าพระราคาปกติเนี่ยหลายเท่าตัวเลยนะครับ ทีแรกผมก็ห้าสิบห้าสิบอยู่ครับนะครับว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับแต่ว่าพอดีมีพี่สายตรงบอกว่าแนะนำบอกว่า มันก็มีให้ซื้อครั้งเดียวนะครับเพราะว่าหมายเลของค์นี้เป็นหมายเลขพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับผม องค์นี้มีซองเดิมพร้อมมีกล่องเดิมพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ในหลายๆองค์เนี่ยเราจะเห็น ตัวพลาสติกเอ่อสีที่เป็นสีทองเนี่ยที่สกรีนอยู่ที่พลาสติกเนี่ย จะจางนะครับผม เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเป็นหลุมลึกลงไปนะครับมันจะหลุดล่อนง่ายมากแต่องค์นี้นะครับไม่ ไม่ผ่าน มือเลยนะครับผมคือเช่าไปแล้วก็เก็บยาวๆนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็ออกมาที่ผมนะครับ แต่ก็ฟิตมากๆนะครับผมถึงจะได้มา หลวงพ่อทวดนะครับบัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นอง วัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็เป็นบัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นองนะครับ มีอยู่ลงอยู่ในหนังสือ อัตชีวประวัติของท่านอาจารย์นองแล้วก็วัตถุมงคลที่ ท่านสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับ เป็นพระที่มีมาตรฐาน มีนะครับในสารบบอย่างแน่นอนชัดเจนนะครับปัจจุบันก็มีบรรจุนะครับอยู่ในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทย ที่สมาคมรองรับนะครับผม ก็มีบัวรอบรุ่นนี้นะครับส่งเข้าประกวดได้นะครับ บัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นอง ลังนี้มีเนื้อทองคำด้วยนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผมทิ้งราคาไว้ให้เขาแล้วนะครับเผื่อมีโอกาสเดี๋ยวอาจจะได้ซื้อนะครับผม นี่กล่องเดิมพร้อมพระสวยมากนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะแบบเต็มสูตรนะครับผม พระรุ่นนี้เนี่ยเนื้อนวะโลหะ นะครับถ้าเป็นแบบปกตินะครับผม แบบนี้นะครับให้ดู เขาจะมีนวะโลหะ เนี่ย จะมีแบบธรรมดากับตอกกรรมการนะครับ ถ้า เอ่อตอกกรรมการเนี่ยนะครับเป็นบัวรอบกรรมการเนี่ย จะสร้างทั้งหมดนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ ในช่องเนี่ยผมก็เคยลงเลขนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าไปแล้วนะครับ เป็นเลขสุดท้ายนะครับบัวรอบกรรมการแล้วก็มี ผู้ปิดไปแล้วด้วยนะครับผม เป็น พี่ๆนะครับชาวต่างชาตินะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่ามาเลเซียหรือสิงคโปร์เช่าไปนะครับ หมูรอบเลขสองเก้าเก้าเลขสุดท้าย มีกล่องเดิมซองเดิมพร้อมนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวผมทำคลิปเสร็จอะไรเสร็จก็ต้องแพ็คให้ดีนะครับเพราะว่าพระนี้ผิวนั้น ดีมากๆนะครับ บัวรอบรุ่นนี้นะครับบัวรอบปีสี่หนึ่ง รุ่นแรกอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ พระลังตัวจริงนะครับ ผิวดีมากๆจมูกสวยนะครับองค์นี้ หน้าตาสะสวยเลย ก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าถ้าเป็นไม่ต่อกรรมการเนี่ยนะครับจะสร้าง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด องค์ แต่ถ้าเป็นถ้ามีต่อคำว่ากรรมการเนี่ย จะสร้างทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ องค์นี้เลขหนึ่งหกแปดนะครับ ถ้าคนที่เล่นเลขเนี่ยนะครับเลขนี้จะแพงมากนะครับ เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยเขาจะอ่านว่าหยาโหลฟัดนะครับ ซึ่งแปลออกมานะครับว่ารวยทางเดียว หรือรวยทั้งชาตินั่นเองนะครับผม หนึ่งหกแปดถ้าเป็นทะเบียนรถก็จะแพงมากๆนะครับ สร้างเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ พิมพ์พระนั้นนะครับได้ทำการถอดพิมพ์นะครับพิมพ์พระเนี่ยได้ทำการถอดพิมพ์จาก บัวรอบรุ่นแรกนะครับ วัดช้างให้ ปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับ นำมาถอดพิมพ์นะครับแล้วก็สร้างเป็นพระพิมพ์นี้นะครับ พิธี การหล่อเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับผมจะเป็นพิมพ์ประกบนะครับ เราจะเห็นพิมพ์ประกบ เราจะเห็นพิมพ์ประกบนะครับ รอยประกบของพิมพ์ พิมพ์ขนาดเท่ากันแบบเดียวกันเป๊ะๆนะครับ พิธีการหล่อนั้นนะครับพระรุ่นนี้ถือว่าเป็นสุดยอดพิธี เพราะว่าได้ทำการ เททองหล่อที่วัดสุทัศน์นะครับโดยเจ้าวาดวัดสุทัศน์ นั้นเป็นประธานในพิธีปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจินั่งปก <coughs> ปลุกเสกสี่ทิศนะครับผม มีพิธีพราหมณ์นาคเวทินนะครับ ในการหล่อ ไปอ่านดูได้นะครับหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลนะครับเช่าพระองค์นี้ให้ผมถ่ายหนังสือไปให้ก็ได้นะครับผม พิธีการหล่อก็เป็นนวะเต็มสูตรนะครับ ของวัดสุทัศน์นะครับผม แล้วก็มวลสารก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับเพราะว่า ได้ทำการหล่อแบบนวะเต็มสูตรนะครับ ใส่นะครับทองคำสี่สิบเก้าบาท นะครับเงินเก้ากิโลกรัมนะครับแผ่นจานแผ่นยันจากเกจิคณาจารย์อีกสามร้อยกว่าแผ่นนะครับ อันนี้คือ มวลสารที่เป็นโลหะนะครับแล้วก็ยังนะครับได้ทำการนะครับ เมื่อหล่อเสร็จแล้วนะครับได้ทำการเจาะนะครับ เจาะแล้วก็บรรจุมวลสารหลวงพ่อทวดรุ่นแรกวัดช้างให้ปีพศสองสี่เก้าเจ็ดที่ แตกหักนะครับบรรจุไว้ด้านในแล้วก็แต่งเจียร์แล้วก็ตอกโค้ดนะครับ อันนี้ข้อมูลที่ผมพูดนี้นะครับ มีลงอยู่ในหนังสือนะครับผม ไม่ได้อุปโลกพูดเองขึ้นมานะครับ ข้อมูลนี้มีลงอยู่ในหนังสือนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โห โลหะนี่เป็น แบบว่าหล่อกิ่งวัดสุทัศน์เลยนะครับนวะโลหะเต็มสูตร อุดผงเก้าเจ็ดด้วยนะครับ พิธีพราหมณ์นาคเวทินตอนเทหล่อเกจินั่งปกสี่ทิศนะครับ เจ้าวาดวัดสุทัศน์เป็นประธานในพิธีแล้วก็ เมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็นำมาปลุกเสกแล้วก็ออกที่วัดทรายขาวนะครับปลุกเสกตรงกับฤกษ์เสาห้า ปลุกเสกเดี่ยวโดยท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ พระรุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นยอดนิยมของพระอาจารย์นองนะครับอีกหนึ่งรุ่น เดี๋ยวถ้าทำคลิปเสร็จแล้วผมก็จะซีลใส่ถุงพลาสติกนะครับ พระก็จะอยู่สภาพดีมากๆนะครับแบบนี้ต่อไป หน้าผากลึกนะครับจมูกสวยมากนะครับองค์นี้ปาก หน้าตาดีนะครับ จะสังเกตนะครับเราจะเห็นเม็ดทองคำเยอะมากนะครับนี่ตรงสันจมูกข้างจมูก ต่างๆนานานะครับ เพราะว่าเป็น หล่อเต็มสูตรนะครับ หลุมตรงนี้มีทุกองค์นะครับเกือบทุกองค์เพราะว่าเป็นพิมพ์ของพระนะครับ บัว เขาจะมียาขัดแดงนะครับอยู่ตามซอก หมายเลขหนึ่งหกแปด สุดยอดนะครับ หมายเลขนี้จะแพงเบียดเบียดกับเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเหนือฟเลขเก้าด้วยนะครับ แพงเบียดเบียดกับเลขหนึ่งเหนือเลขแปดเลขเก้านะครับ องค์นี้ตอนผมเช่านี่กระเป๋าแห้งเลยนะครับเพราะว่าซื้อเกินราคาพระปกติเยอะมากนะครับแต่ว่าด้วยเลขนะครับ เล่นเลขก็ต้องไปเล่นเลขกับเขานะครับ นี่ดูพระแก่ทองคำ มวลพระนี่เนื้อจะแน่นเปี้ยนะครับ แก่เงินแก่ทองคำ ทองคำสี่สิบเก้าบาทเงินเก้ากิโลกรัม ใบหูเนี่ยทองทั้งนั้นนะครับ เน้นๆเนื้อเนื้อ ยาขัดแดงสวยๆแล้วพระเนี่ยพิมพ์เดียวกับปีศูนย์แปดนะครับ เนี่ยอาจจะมีหลุมตรงนี้นิดนึงไม่ลึกนะครับแล้วก็กลมๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มีเงินมีอะไรดีเนี่ยเช่าไป ใส่ตลับทองนะครับผมหนึ่งหกแปด ผมเล่นมาโอ้โหนานมากนะครับองค์นี้ไม่เคยเข้ามาในสนาม เข้ามาในตลาด เกือบยี่สิบปีนะครับ เจอก็ เจอคนเป็นด้วยนะครับเพราะว่าพระเป็นพระลัง ออกมานี่ก็ ต้องกัดฟันซื้อนะครับ เพราะว่าผมทำช่องแล้วก็เรียกได้ว่าเล่นสายอาจารย์นองเต็มตัวนะครับ ก็เลยต้อง เป็นแบบนี้แหละนะครับ เช่านะครับ ถ้าไหว เรายังไหวอยู่ หนึ่งหกแปด รวยทั้งชาติรวยทางเดียวนะครับรวยอย่างเดียว เป็นเลขมงคลนะครับ พระสวยวิ้ง ยาขัดแดงพร้อม แล้วก็เป็นกรรมการด้วยนะครับหนึ่งหกแปด โค้ดตอกนะครับหนึ่งหกแปดชัดเจน กรรมการ โค้ดอาจารย์นองนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้โค้ดเถาะมหาพรหม อันนี้ออกวัดทรายขาวนะครับปีสี่หนึ่งโค้ดต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากนี้เก๊นะครับ บัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นองปีสี่หนึ่งหมายเลขหนึ่งหกแปด มีกล่องเดิมพร้อม พระอย่างจ้าบนะครับตรงนี้ สายตรงนะครับ ค้ำคออยู่นะครับเลยเช่ามานะครับ มีซองเดิมกล่องเดิมพร้อมนะครับผม นี่ผมจะให้ดูนะครับ ตอนที่เขาเช่ากันเนี่ยตอนปีสี่หนึ่งนะครับเนี่ยที่เขาเขียนไว้เนี่ยทุนเขาเนี่ยสี่หมื่นบาทนะครับคิดดูแล้วกันนะครับกรรมการองค์นี้นะครับ เจ้าของเก่าเขาเขียนไว้เนี่ยแล้วมาขายผมเนี่ยคิดดูแล้วกันนะครับว่าเก็บมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ยจะขายผมเท่าไหร่นะครับนี่เขาเขียนไว้เนี่ยสี่หมื่น ออกสตาร์ทนี่นะครับ เพราะว่าด้วยเลขหนึ่งหกแปดเนี่ยแหละนะครับผม นี่เขาเขียนไว้นะครับผมไม่ได้เขียนนะครับ เมื่อก่อนนี้ยังไปขนาดนี้แล้วนะครับผม ซองเดิมพร้อม กล่องเดิมพร้อมพระสวย เดี๋ยวดูหน้าปู่ให้ชัดอีกทีแล้วกันนะครับ ชึบ ผมก็เสียวหล่น จมูกสวยหน้าสวยนะครับ สวยมากองค์นี้นะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับองค์นี้เนี่ยผมเปิดราคานะครับไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่อง ในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ